สวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วกับสองล้อบ้าเดินทาง ซึ่งทริปนี้ก็เป็นทริปที่ยาวนานมากเลยแหละครับ
มองดูตาเธอรู้ทุกสิ่ง
และเป็นทริปที่ วัดใจผมเหมือนกัน ซึ่ง
ใจจริงไม่รวนเร
ระยะทางก็เกือบเกือบพันกิโลเข้าไปแล้ว
ใช่ลมเพลมพัดก็ขี่
กับการเดินทางจากเชียงรายมุ่งหน้าไปยังกรุงเทพมหานครนะครับ
เร่ตามกระแสล ม การเดินทางไม่ท้อไม่พ่ายสักวันก็คงจะถึงเส้นชัย
ซึ่งเราใช้เวลาเดินทางนะครับ สองวัน กับการแวะเที่ยวอีกสองจังหวัดนะครับ และการเดินทางใช้เวลานานนะครับผมเลยเก็บภาพบรรยากาศ
มีแรงใจให้ฉันสักครึ่งเพื่อจะโรยใจเราไปร่วมทา
มาให้ชมทั้งหมดไม่ได้
ง
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมแต่ละสถานที่
นักเดินทา ง บางครั้งก็อ่อนแร
ที่เราแวะเที่ยวกันนะครับ
ง เมื่อแสงทองมองลงทาบตา ฉันจะฟื้นคืนแรง ความเป็นไปในชีวิตหนึ่งผู้คนต่างก็ล้วนทางทาง ก็ให้เป็นคำถามว่าชีวิตจะไปทางใด มีเพียงเธอเท่านั้นที่เป็น ที่เห็นว่ามีความหมายกว่าใคร ก็กุมดวงใจไว้ครึ่งหนึ่ง และซึ้งในความหมายที่ว่า
ซึ่งจังหวัดแรกที่เราจะแวะเที่ยวนะครับ
นักเดินทา
ก็คือจังหวัดแพร่นะครับ
ง บางครั้งก็อ่อนแรง เมื่อแสงทองมองลงทาบตา
Two thousand years later.
ฉันจะฟื้นคืนแรง
และตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดแพร่แล้วนะครับ ที่เราจะแวะก็คือวัดพระธาตุช่อแฮนะครับ ซึ่งเป็นวัดพระธาตุประจำปีขาล และยังเป็นปีนักษัตรของผมเองนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะพระธาตุกันนะครับ
จอแฮแป้สีเมือง รุ่งเรืองโกไส นคร เวียงเก่าก่อนแสนอาวรณ์ใจ ดินกี่เก่า เล่าตำนานสืบเจือวงวานลูกหลานเวียงใจ ไว้สาพญาแสนชัย คนโกใส่น้ำใจงดงาม แป่เฮยเมืองสาวงาม ลือนามตำนานพระลอ เจิญไปพอทำผานางคอย เจิญแวะมาแพะเมืองผี วัดว่ามีพระบาทเลิศลอย ไม้สักเฮามีบ่อน้ ยกลางดงดอยน้ำตกเย็นใส
ซึ่งด้านล่างของวัดนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าชุมชนนะครับ เราก็สามารถเลือกซื้อของฝากได้จากที่นี่ได้เลยนะครับ
เนี่ยที่ฉันจะชอบเป็นเสื้อนะ ที่ที่ดูตอนไปไหนจ้ะ เสื้อลายน้ำทะเล
รู้จักเนาะ
โอ้ยเป็นของห้องอันแต่ที่
นะ
เขาในจำห้องเสื้อมาเสื้อมาย่อม ห้องต่ำตื่นไม่แต่นั่นน่ะเป็นลายแต่เป็นลายของมัน
เฮ้ย
เออ
วันนี้ผมก็ขอจบการเดินทางเอาไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะว่า ผมเดินทางถึงไหนแล้ว และผมจะแวะเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ รอติดตามชมกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ